สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง One Day Trip นะคะวันนี้มาเจอกันกับแก๊กนะคะคนเดียวนะคะเดี๋ยวคุณบอลอยู่ข้างในค่ะนะคะวันนี้เจอกันที่ Poise Harley-Davidson of KHON KAEN นะคะเป็นสถานที่แก๊กทำงานอยู่นี่มาทั้งหมด 6 ปีและ 6 ปีกว่าด้วยซ้ำนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นงานแรกนะคะที่ทาง Poise ของเราได้จัดงานนี้ขึ้นกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะนะคะนั่นก็คืองาน Chicano Day นะคะงานนี้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆค่ะ ก็เป็นแก๊กกับทาง Marketing นะคะได้พูดคุยกันว่าเราน่าจะมีโปรเจกต์หนึ่งที่จัดขึ้นนะคะ ตอนแรกเราใช้โปรเจกต์คำว่าเรียกพี่ได้ไหมนะคะโปรเจกต์นี้มาจากผู้จัดการนะคะพี่เอกค่ะ ได้นำรถ Chicano นะคะออกมาขับขี่ในเมืองนะคะ แค่คันเดียวนะคะ ไปตามร้านต่างๆ ไปร้านเหล้าไปนู่นไปนี่พูดคุยกันแล้วก็มีพี่ๆจากกลุ่ม Silver Star หรือว่าไดโนนะคะก็ขี่ Chicano มาเจอกัน เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราต้องทำกิจกรรมเนี่ย Chicano มารวมตัวกันนะคะ ก็เลยมีกิจกรรมนี้เกิดขึ้น วันนี้ก็มีพี่ๆจากทางโฮมไทย เมืองพลโคราช จังหวัดใกล้เคียงนะคะ พี่ๆซิลเวอร์ พี่ๆไดโนนะคะนำรถมารวมกันในวันนี้นะคะ หลายสิบคันนะคะที่อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมจะเป็นยังไงสนุกสนานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากบูธแรกนะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของพี่ๆโฮมไทยกาลาดนะคะ ก็คือจะเป็นพี่ๆที่มาจากกรุงเทพค่ะ ก็คือกลุ่มนี้ก็จะได้ขึ้นชื่อในเรื่องของการแต่งรถสไตล์ Chicano นะคะ ซึ่งถือว่าติดอันดับเลยต้นๆของประเทศไทยนะคะ หรือว่าต่างประเทศด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบ Chicano นะคะ ก็สามารถไปดูสไตล์ในการแต่งรถของพี่ๆเขาได้นะคะ เป็นสำนักแต่งด้วยเอาง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันวันนี้พี่ๆเขานำรถเข้ามาโชว์ในงานถึง 4 คันด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของพี่ๆเขาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น deluxe นะคะคือ Chicano เนี่ยจะมี deluxe แหละหลักๆนะคะ แต่รายละเอียดลึกๆเนี่ยไม่รู้นะ เพราะว่า Chicano เนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายสไตล์นะคะ เบาะเอยแฮนด์เอยก็ชอบใครชอบมัน แล้วก็อันนี้จะเป็น Road King แล้วก็เท่านั้นไม่พอนะคะ พี่ๆทางโฮมชายกาลาสนะคะ ได้นำเสื้อมาจำหน่ายด้วยในราคา 600 บาท มีทั้งสีขาวและสีดำนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวรออยู่ยังไม่มา ยังมาไม่ถึง มาถึงแล้วแหละแต่น่าจะกลับไปอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแค่เบื้องต้น ตรงนี้จะเป็นสเปซของพี่เขาเลยก็คือจะมีมาจอดโชว์ในงานประมาณ4คัน นะคะ แล้วทางนี้จะเป็นในส่วนของ พี่ๆกลุ่ม ไดโนนะคะ เอามา4คันนี้นะคะก็จะเป็นพี่กลุ่มไดโนอยู่ขอนแก่นนะคะ พี่กลุ่มไดโนซอร์ก็มี Chicano เช่นเดียวกันกลุ่มนี้ค่อนข้างจะมีรถหลากหลายนะคะ ทุกประเภททุกซีซีเลยก็ว่าได้นะ อันนี้ก็เป็นบูธดีเจนะคะ เดี๋ยวรอดีเจมาเปิดเพลง6 โมง 6 โมงเย็น นี่ก็จะเป็นน้องๆพี่ๆนะคะ ที่สนิทสนมกันมาในงานมาเป็นสร้างสีสันภายในงานนะคะ รถวันนี้ก็มีประมาณ10 กว่าคัน 15-16 คันที่มาอยู่ภายในงานนี้นะคะ ทางซ้ายมือนี้ก็จะเป็นพี่ๆจากกลุ่มไดโนเสาร์พี่ๆกลุ่มซิลเวอร์สตาร์นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น กษัตริย์ทางเมืองหรือเมืองลาวนะคะ3กษัตริย์นะคะไวน์บ้างเหล้าบ้างเบียร์บ้าง เท่านั้นยังไม่พอวันนี้ได้รับเกียรติจากพี่เปิ้ลนะคะ บ้านรถแต่งนะคะ จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาร่วมภายในงานด้วยนะคะ มาทางนี้หน่อย เอ๊ะ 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 อันนี้ก็จะเป็นชาวแก๊งนะคะ เจอเขาได้ที่รู
ไปเที่ยวบ่อย
ไม่ได้บ่อย นะคะ โอเคค่ะบรรยากาศภายในงานก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวบรรยากาศรอบๆโดยรวมเป็นยังไง ตอนนี้กิจกรรมยังไม่ได้เริ่มนะ ตอนนี้แค่เพิ่งเริ่มเฉยๆนะคะ เดี๋ยวยังไม่เต็มระบบยังไม่เต็มพื้นที่นะคะ เดี๋ยวบรรยากาศภายในงานระหว่างนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารอติดตามกัน
อันนี้คือบรรยากาศด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็จะมี เหล่ารถหลายรุ่นนะที่มางานในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เนี่ย งาน Chicano Day นะครับ ด้านในคงไปเก็บมาแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมจะพาดูรถด้านนอกนะ ว่าด้านนอกนี่มีรุ่นอะไรบ้างนะฮะ อันนี้เป็น Fat Boy นะครับ Fat Boy Fat Boy Fat Boy นี่ก็จะเด่นในเรื่องของท่อตัวเครื่องที่เป็นโครเมียมนะฮะ หรือชื่อเรียกสั้นๆว่าหมูอ้วนนั่นเอง อันนี้จะเป็นรถรุ่น Royal Enfield นะครับ ผมว่า Royal Enfield เนี่ยทรงก็คล้ายๆ Triumph นะ แต่ Triumph สังเกตดูดีว่า Triumph เนี่ยจะ มีตัว รถที่ใหญ่กว่า นะ เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าขี่มากนะครับ Royal Enfield และนี่ก็เป็น Triumph Bonneville ป่ะ Triumph และนี่ก็คือเจ้า CVO นะผมชอบมากนะคันนี้ เดี๋ยวเรามีโอกาสนะครับเราจะได้ไปรีวิวที่บ้านรถแต่งของพี่เปิ้ล ซึ่งอันนี้ก็เป็น CVO นะครับ อันนี้ก็เป็น CVO นะครับ สีสวยมากๆ CVO เนี่ยเป็นตระกูลที่ เป็นรถ harleydavidson ที่เป็นตระกูลที่สูงที่สุดละ ถ้าเปรียบ กับ BM ก็เหมือนแบบ BM Series 5 กับ M5 ไอ้พวกนี้ก็จะเป็น CVO นะครับราคาก็ 3-4 ล้านบาท เป็นจุดสูงสุดของฮาร์เลย์แล้วนะครับอันนี้ก็ Road King นะครับ Road King สวยปีไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะเราไม่เป๊ะเรื่องปีแต่ว่าฮาร์เลย์เนี่ยเมื่อมันเก่าไปเนี่ยมันจะมีความเก๋าและคลาสสิกมากๆนะ นี่ ไอ้ก็ Fat Bob ผมเอง นะ Fat Bob เจ้าฟาติมาเอ๊ะทุกคนคงจำได้คงดูคลิปอยู่ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็เป็น Triumph นะครับ คือตอนแรกผมบอกนะคันนี้ เป็นรถคันแรกที่ผมอยากจะออกนะแต่วันนั้นคือเราลังเลนะก็เลยไม่ได้เอานะครับจนมาได้ฮาร์เลย์ คันนี้นะฮะ และคันนี้ก็คือ harleydavidson นะครับเหมือนกันนะ นี่อันนี้คือ883นะครับ สวยมาก และนี่ก็คือ GS นะครับ โอ้โหเป็นรุ่นที่แบบว่า สะดวกสบายในการออกทริปมากๆนะครับขี่เมฆนะคันนี้ สีดำสวยแจ่มมากไฟ PIAA สว่างจ้า ไม่ต้องกลัวผีเพราะผีมันกลัวเราเพราะเราขับเร็วมาก อันนี้ก็ GS นะครับอันนี้ก็ Road King และนี่ก็คือ Low Rider ST นะครับ ผมว่าคันนี้แต่งเนี่ยเพื่อเดินทางโดยเฉพาะนะแต่งเพื่อคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยเพราะว่าเนี่ยทำทุกอย่างเบาะก็เป็นแบบโชฟาร์นะครับ มีทัวร์แพ็กหลังใส่ พักเท้าแบบใหญ่เพื่อให้เวลาคนซ้อนนั่งแบบมันจะได้เต็มแล้วก็สบายนะครับ เป็นการแต่งที่แบบว่า เพื่อเดินทางอ่ะเรารู้เลยว่าคันนี้แต่งมาเพื่อที่จะแบบเดินทางไกลแล้วก็บวกกับมีคนซ้อนด้วยเพราะว่าสไตล์การแต่งเนี่ย ดูชิวเนี่ยหน้าชิวหน้าสูงขึ้นมาเพื่อไม่ให้ลมเนี่ยมันปะทะเราได้นะฮะ คันนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันนะ อันนี้ก็เป็น Road Glide นะครับ Road Glide กลุ่มไฮยีน่าไฮยีน่านี่เป็นกลุ่มที่ชุมแพนะครับ อันนี้ก็เป็น Street Glide ปีไหนผมก็ไม่แม่นเหมือนกันนะ นี่เป็น Road Glide นะครับสีนี่น่าจะไปทำมานะครับทำมาใหม่เพราะว่าปกติสีฮาร์เลย์สีเดิมๆน่าจะไม่มีสีนี้นะ ไปทำมาใหม่ อันนี้ก็ดูที่ทัวร์แผงหลังก็น่าจะเป็นแบบ เพื่อเดินทางไกลโดยเฉพาะเลย อันนี้ก็เป็น883เหมือนกันนะฮะคันนี้ ไม่มีผลิตแล้วนะครับ883เนี่ย เลิกผลิตไปแล้วนะครับ เพราะว่าฮาร์เลย์เนี่ยยิ่งเก็บไว้ก็ยิ่งมีมูลค่า ตอนนี้ราคาน่าจะแข็งมากๆนะไม่ตกนะครับมีแต่จะขึ้นไปเรื่อยเพราะว่ามันเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งที่ ทุกๆคนเนี่ยถ้าพูดถึงฮาร์เลย์ต้องคิดถึงรุ่นนี้ ฝรั่งจะชอบขี่ชอบแต่งตามพวกโซเชียลต่างๆถ้าเราเคยสังเกตเห็นนะครับ โอ้ นี่ไฟไวไลท์ด้วย ผมก็ซื้อมาเหมือนกันนะแต่ผมยังไม่ได้ใส่ แต่งสีเนี้ยเป็นสีที่แบบคล้ายๆโทนสีของ CVO นะฮะ มันจะมี CVO ตัวหนึ่งที่โทนสีเนี้ยนะฮะ โอ้โหแล้วนี่นะ ฟาติมานะ แจ่มจริงๆเลยอันนี้ก็เป็น Road King นะครับ อันนี้ก็ Road King เฮ้ย Heritage นะครับ Heritage แต่งสไตล์ Chicano นะครับ อันนี้ก็เป็น Sport Glide นะผมเพิ่งรีวิวไปเหมือนกัน Sport Glide เฮ้ยเสียงอะไรโอ้โหมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวจริง Sport Glide และนี่ก็เป็น Fat Boy นะครับเดี๋ยวมาดูพามาดู custom คันนี้ คันนี้แม่งดังมากเลยเสียงเครื่องนะดังมาก ต้องแนะนำหน่อยว่านี่คืออะไร
ครับผม สวัสดีครับ อันนี้ Shovelhead ครับ ปี 70 นะครับ
แล้วคันนี้ดังมากนะใน TikTok นะ
ครับพี่
ดังมาก TikTok
ก็นิดหน่อยครับ <laughs> story มันเยอะครับพี่คันนี้
หมายถึงว่าไปคว่ำมา
ไม่ใช่ครับ <laughs> เปลี่ยนทรงมาหลายทรงนะครับคันนี้
อันนี้ปีไหนนะเนี่ยเครื่อง
ปีอยู่ในราวๆปี 70 ครับ 1970 นะครับ
70เลยเหรอเฮ้ย เห็นแล้ว
ออกเสือ
หวานเลย
โหเธอ หวานเจี๊ยบ
คือเอาตรงนั้นราคานี่ตอนที่ซื้อมาราคาเท่าไหร่นะ
750,000ครับพี่
750,000นะคือถ้าใจไม่รักเนี่ยอย่าซื้อมาขี่นะฮะ
เราซ่อมบ่อยด้วยครับพี่
จริง ซ่อมไปประมาณกี่แสนละ
ซ่อมไปก็รวมของแต่งก็เกือบ200,000ครับ
สุดยอด ปกติไม่ได้สีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นสีฟ้าครับ สีเดิมของเขาเป็นสีฟ้า
ต้องดูนะเพราะว่า มันซื้อมาเพราะว่าเครื่องฮาร์เลย์เวลาเป็นเครื่องเก่านะครับเราก็ต้องมาดูในเรื่องของพวกน้ำมันไอ้พวกแบบ ไอ้ชุดเกียร์พวกไอ้ ยางรองอ่ะเพราะว่ามันจะมีไหลมาตลอดแล้วก็ แต่ความคลาสสิกมันก็คือเครื่องฮาร์เลย์นะ
ใช่ครับเป็นฮาร์เลย์ปีเก่า
ยิ่งเก่ายิ่งคลาสสิกใช่ ต้องเป็นคาบูเท่านั้นนะฮะที่เขาเล่นกันนำมา custom เดี๋ยวเรา ไปเก็บฟุตด้านในอีกนะฮะเป็นพวก Chicano ต่างๆ ไปเก็บรายละเอียด แต่ละคันและรายละเอียดเนี่ยมันบ่งบอก คือรถอ่ะมันบอกถึงตัวคนอะนะ บางคนชอบแต่งรถแต่ว่า Chicano มันเป็นผมว่ามันเป็นรุ่นหนึ่งที่ สามารถขี่แล้วหงำ touring ได้นะเพราะว่าความเป็นโครเมียมและความเป็นสไตล์ของมันนะเนาะถ้าเราพูดถึง Chicano เราก็ต้องพูดถึงเม็กซิกันนะ การแต่งตัวเสื้อลายสก๊อตใส่กางเกงใหญ่ๆแล้วก็แบบมา ตัดผม skinhead อะไรประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปเก็บฟุตข้างในกันต่อนะ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ฮัก ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย